วันนี้ชาวเดอบวมจะมาพูดส่งต่อประโยคอีสาน มาดูกันว่าจะเป๊ะมากน้อยแค่ไหน จะรอดหรือจะร่วง ไปดู
แม่นภาษากระจาย อีหลีอีหลี
มันสวยจำไม่ได้อะ
เฮ้ยจำไม่ได้
พูดแปล
ผู้การทุกคนที่เขามาให้
ป้า
ผู้เบา
มึงเบิ่งสิล่ะ ไปทายไม่ได้ใส่ขึ้นมารอเท
เนี่ยน้ำมูนี่นี่
ซูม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 เบิ่งหนาเนี่ยเห็นบ่ได้เออบ่ชัด
ซ่อนเนาะเบิ่งสิล่ะ
เป็นแต่ซีออนแฮง
อุ้ยอุ้ยดูดิ
ใช้ซูมเข้าก็จะเห็นเลย
นี่เห็นอยู่ตรงนี้ เห็นอยู่นี้บ้านอยู่ตรงนี้เลย
แม่นหยัง
ภายนอก
เป็น
เอาก็มาคุยด้วยไง
มาว่าน้ำ
ว่าวน้ำว่าวน้ำอะไรล่ะ
ปากสั่นอยู่นั่นเรา
คุยด้วยมาคุยด้วย
คนละภาษากันบอกคนละภาษากัน
ภาษาแล้วก็คุยภาษากลางกัน
เออ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เขาต้องเว้าอีสาน
มันต้องว่าเป็นภาษาเดียวกันสำเนียงเดียวกัน
เอางี้แล้วทำยังไงถึงจะได้คุยด้วย
ซิมีบททดสอบคือเข้าใจ
มีภารกิจด้วย มีบททดสอบด้วย
แมนเราจะมีบททดสอบให้ด้วยการพูดประโยคภาษาอีสานนะคะ ถ้าคนสุดท้ายสามารถพูดประโยคภาษาอีสานได้ถูกต้องเหมือนกับคนแรก ก็จะให้ผ่านไป
กลางกับใครแล้วทำไมพูดอีสานกับเรา
มันคือการสับสวิตช์
งั้นไปทำภารกิจเลยดีกว่า
ไป กันเลย เบิ้งว่าสิได้
เป็นคแมกอม
เดอบวมมวนอีหลีเด้อจ้า กติกา หมู่เฮาเว้ากันฟัง โดยเราจะมีผู้เล่นทั้ง 5 คน ยืนเรียงหน้ากระดาน ผู้เล่นจะต้องสวมหูฟังเพื่อปิดการได้ยิน ผู้เล่นทั้งหมดจะต้องฟังโจทย์และส่งต่อสิ่งที่เพื่อนบอกมา หากผู้เล่นคนสุดท้ายสามารถพูดประโยคภาษาอีสานได้ถูกต้อง ก็ชนะไปเลย
ค่ะวันนี้เราจะมาสุ่ม ภารกิจภาษาอีสานของเราวันนี้ค่ะ คำแรก
Slowly slowly พี่
น้องๆเบิงเด้อโอ้ยแมน น้องๆเบิงพี่เป็นตัวอย่างเด้อ เรื่องหมานบ่ปานใด แต่กันบ่มีมือใดที่ของขาด น้องๆเบิงพี่เป็นตัวอย่างเด้อ เรื่องหมานบ่ปานใด แต่กับบ่มีมือใดที่ของขาด
แต่ก็ไม่มีมือใดที่ของขาด ต้องน้องดูพี่เป็นตัวอย่างเด้อ
น้องดูพี่เป็นตัวอย่างเด้อ
มันหวาน มันเป็นแบบไหนก็บ่มีมือไหนที่ขาด
ก็บ่น้อง เบิ่งอายเป็นตัวอย่างเด้อ มันหมานมาแต่ใส่ มันหมานแบบใด
มือใด ก็บ่เคยขาด
ขอรอบเดียวเต็มประโยคได้ไหมพี่เบล
เบิ่งพี่เป็นตัวอย่างเด้อ
เบิ่งพี่เป็นตัวอย่างเด้อ
มันหมาน
มัน
แบบไหน
แบบไหน
มือไหนก็บ่เคยขาด
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not.
น้องๆเบิ้ง อ้ายเป็นตัวอย่างอ้ายคือพี่วะอ้ายเป็นตัวอย่างเด้อ มันแบบใดมือใดก็บ่เคยขาด
เฮ้ย เฮ้ย
น้องๆเบิ้งอ้ายเป็นตัวอย่างเด้อหมานหมาน
หมาน
แบบใด
แบบใด
แม่นบอกว่ามือใด ก็บ่เคยขาด
เฮ้ย
มันต้องถูกสักอันนั่นแหละมั้ง
น้องๆเบิ่งอายเป็นตัวอย่าง หมานหมานแบบใดก็บ่เคยขาด
ฮะ
น้องๆเบิ่งอายเป็นตัวอย่างหมานหมานแบบใด ก็บ่เคยขาด
มา น้องๆเบิ่งไอเป็นตัวอย่างมันหมานแบบใดก็บ่เคยขาด แปลนะคะ น้องๆดูพี่เป็นตัวอย่างหมานหมานยังไงก็อย่างนั้น
หมานหมานไม่มีความหมายเหรอ
มันโชคดีปะ
อะไรวะ
แบบว่า
ยังไง
วันนี้
เฮ้ยถูกนะ
ไม่ถูกเหรอ
ถูกนะ
อยากฟังจาก
ได้เลยน้องๆเบิ้งพี่เป็นตัวอย่างเด้อ
เห็นป่ะมันหมานมันหมานมันหมาน
เรื่องมันมาเรื่องหมานบ่ปันใดแต่กับบ่มีมือใดที่
หมานหมานมาจากไหน มันหมานเดียวอ่ะพี่เบล
เรื่องหมานบ่ปันใด
เห็นไหมมันหมาน
พี่บอกหมานหมาน
เฮ้ยสลับไปยืนแทนตัวนั้นได้ไหมเนี่ย
เรื่องหมานบ่บันได
เรื่องหมานบ่เป็นไหนอันนี้มันหมานมาก
อ้าวมือไหนก็ไม่เคยขาดก็ถูกอ่ะ
เดี๋ยวลองให้มดแปลดูว่ามันแปลว่าอะไร
น้องๆดูพี่เป็นตัวอย่างนะ เรื่อง
แปลออกไหม
เรื่องดีๆไม่มีเท่าไหร่ แต่ไม่มีวันไหนที่ของขาด ก็คือแบบว่า เป็นไม่มีวันไหนที่ไม่
พวกคนอีสานปะเนี่ย
มันเป็นไทย
ไม่เคยขาด
เออไม่มีวันไหน
อะไรก็อะไรไม่เคยขาดนะ
หมายถึงแบบเรื่องดีๆ มีก็มาไม่เท่าไหร่แต่ว่าไม่เคยขาด
อะไรไม่เคยขาดอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ไม่ของไม่เคยขาดนี่เขาหมายถึงเรื่องอันนั้น ไม่ใช่เรื่อง
ใช่
เรื่องมีเซ็กนี่
เจ้าไม่ใช่คนอีสานนะแปลว่าถูก
ฟังเฉย
ตั้งใจนะ น้องเสียใจคักเด้
ๆน้องเสียใจคักเด้
ความหูซึกมุนอุยปุย
ความรู้สึกมันอุ่ยปุย
มุนอุยปุย
มุนอุ่ยปุย
ย้อนเจ้ามีซีรี
ย้อนเจ้ามีซีรี
บ่สนใจเฮา
แบบนี้แป๊บนึงนะ ขออีกที
น้องเสียใจคักเด้
น้องเสียใจคักเด้
ความหูซึกมุนอุยปุย
ความรู้สึกมันอุ่ย บุญอุ่ยปุยมุนอุ่ยปุยความรู้สึก
ย้อนเจ้ามีซีรี
เมื่อใดที่ดูซีรีส์อะไรนะย้อน <laughs> กูแปลทำไม
จะถึงไหนเนาะ
น้องเสียใจคักเด
น้องเสียใจคักเด
มันหดอะไรวะ ความรู้สึกน้องมัน ปุนอุ่นอึ้นอะไรวะ มุนอุ่นปุ้น
มุนอุ่ยปุ้ย
มุนอุ่ยปุ้ย ยาม ใจน้องอุ่นปุ้น ยาม ยามอ้าย ยาม
พี่เบล
อะไรซีรีส์นี่แหละ
เอาอันนั้นเอาเหร
ยามมีซีรีส์ก็ไม่สนใจ
กับว่าสนใจ โอ้ยสิถือปะเนาะ น้องเสียใจคักเด
น้องเสียใจคักเด
ย่ามหัวใจมุนอุยปุย มีซีรีส์กับว่าสนใจ เฮ้ยครั้งเดียว
รีบเหลือเกินเรา
น้องเสียใจคักเดอย่ามุ่นอุยปุย เสียใจคักเดอย่ามุ่นอุยปุย พอมีซีรีส์ก็ไม่สนใจ
อหย่างวะ อ่ะหนู แปลเลยดีกว่า น้องเสียใจมากๆ เพราะมันหมุนอุ้ยปุ้ย
แปลหรือว่าอะไรวะ แปลแบบไหนครับ
อุ้ยหนูก็แปลไทยเป็นไทยไม่ได้หรอกหนูยังพูดไม่รู้เรื่องเลย น้องเสียใจมากๆ เพราะมันเละตุ้มเป๊ะ พอเงียบมากๆ ก็ไม่สนใจ
ยืนยันคำตอบไหมคะ
ยืนยัน
ไม่มันไม่แก้อยู่แล้วหรอก
เกือบถูกแล้วค่ะ มันคืออะไรอ่ะ
พี่เกือบถูกแล้ว
น้องเสียใจคักเด้ ความหูซื้อมุนอุ่ยปุย
เห็นไหมถูก
ย้อนเจ้ามีซีรีบ่สนใจเฮ้า
เห็นไหมก็แต่ใดที่ดูซีรีส์เมื่อมีซีรีส์
<laughs> ตั้งใจฟังดีๆนะ วันก่อนไปเจออุ้ยโมเมน เอาไปมือก่อนไปเจออีนันมา
เมื่อก่อนไปเจออีนั่นมา
ในรูปขาวโอโม
โอ้โหในรูปว่าขาวโอโม
โตจริงว่าเมนโตตะโกถือไฟเผา
ตัวจริง แมนตอตะโกทึกไฟเผา
อ่ะอีกรอบ
โหเดี๋ยวนะโอ้วันก่อนเจออีนั่นมาอะไรนะอะไรนะ ไอ้ที่กูแปลเฉยได้ไหม
มือก่อนไปพออีนันมา
ฮะมือก่อนไปพออีนั่นมา
ในรูปขาวโอโม
มือก่อนไปพออีนั่นมา ในรูปขาวโอโม
โตจริงว่าแม่นตอตะโกถือไฟเผา
โตจริง บอมไม่ใช่ตัวจริง แมนตอตะโกทึกไฟเผา
อ่ะไป
มือก่อน
มือก่อน
ไปเจออีนั่นมา
ไปเจออีนั่นมา
ในรูปขาวโอโม ตัวจริงดำเป็นตอตะโก
มือก่อนไปเจออีนั่นมาในรูปเขาโอโมโตจริงดำเป็นตอตะโก
เออจำได้แค่นี้
มือก่อน
มือก่อน
ไปเจอรูปอีนั่นมา
ไปเจอรูปอีนั่นมา
ห่วย เรื่องตัวขาวโอโมขาวโอโม
มือก่อนไปเจอรูปอีนั่นมา ตัวขาวโอโม
โดดหูแค่ว่าโตดำเป็นตอตะโก
ชิบหายละ มือก่อนไปเจออีนั่นมา
ไปเจอรูปอีนั่น
ไปเจอรูปอีนั่นมา
โตขาวโอโม
ตัวขาวโอโม
มือจริง
พอเจอมือจริง
โตดำเป็นตอตะโก
ทำไมมันเป็นคำไทย มือก่อน
มือก่อน
ไปเจอรูปอีนั่นมา
ไปพอรูปอีนั้นมา
ใช่ ตัวขาวโอโม
โตขาวจูนพูน
โอโม ตัวขาวโอโม
มือก่อนไปพออีนั้นมา โตขาวโอโม
เออมือแท้มือจริง
มือแท้
เออ
โตดำ
เป็นตอตะโก
ตอตะโกโตดำเป็นตอตะโก
ไม่เออตอตะโกเอาไม่รู้จักตอตะโกด้วย
อันนี้ไม่รู้จัก มือก่อนเห็นรูปอย่างนั้นมาโตขาวโอโม พ่อมืออีหลี
ไม่แปล
ไม่พูดอีสานก่อนพูดอีสานก่อน มือก่อนพออีนั้นมา โตขาวโอโมพ่อมืออีหลี โตดำเป็นตอตะโก วันจริงเอ้ย วันก่อนไปเจอนั้นมาตัวขาวโอโมพอ วันจริง ตัวดำเป็นตอตะโก
ผิดค่ะแต่ว่าใกล้เคียงมากๆเสียงก่อนมดเฉลยค่ะ
เฉลยนะคะ มือก่อนไปพออีนันมา ในรูปขาวโอโม โตจริงว่าแม่นตอตะโกถึงไฟเผาแกชอบแปลฟังแล้วไปแปล
ทำไม
เอาไปแปลไทยแล้วก็มาพูดไทย
เขา
เทลิส
นี่ฟังเราฟังเพลงเลบานอนด้วยเหรอ
ตั้งใจ
คนนี้ยาวมาก ช่วงนี้หนูเศร้า
ส่วนนี้นูเศร้า
ช่วงนี้หนูเศร้า สุดๆไปเลย
ส่วนนี้นูเศร้าสุดๆไปเลย
พอแต่คนหำเขี้ยว
พอแต่คนห้ำเขี้ยว
ในใจก็ว่าแม่นมีเฮาผู้เดียว
ในใจกับบ่แม่นมีเฮาผู้เดียว
ก็ว่าแม่นมีเฮาผู้เดียว
เศร้าสุดๆไปเลย
ช่วงนี้หนูเศร้าสุดๆไปเลย
เศร้าสุดๆไปเลย
พอแต่คนหำเขี้ยว
พอแต่คนหำเขี้ยว
ในใจก็ว่าแม่นมีเฮาผู้เดียว
ในใจ
ไม่จบนะพี่มันยาวเลย
มีเฮาผู้เดียว
แต่พ่อเหลียวไปเบิงในแซดมีเป็นสีผุน่ะ ไป
ในใจก็ แม่น ว่ามีเฮาผู้เดียวช่วงนี้เฮาเศร้าสุดๆไปเลยเจอแต่คนทำเขียว อะไรวะ
ช่วงนี้เฮาเศร้าสุดๆไปเลย
เฮาเศร้าสุดๆไปเลยเบิ้งไปมองแซด ประมาณนี้ใช่
ช่วงนี้เฮาเศร้าสุดๆไปเลยเจอแต่คนหำเคี้ยว
พอเบิงไปมองแซด
พอเบิงไปมองแซด มันเกิดหลายบ่คะ
อะไรขนาดนั้นนะมาแล้ว คุณอ่ะ ถูก
ช่วงนี้เฮาเศร้าสุดๆไปเลย
ช่วงนี้เฮาเศร้าสุดๆไปเลย
เจอแต่คนหำเคี้ยว
เจอแต่คนหำเหี้ยว
หำเคี้ยวเคี้ยวเขาควายพ่อไปมองแซด
พ่อไปมองแซด แซดอะไรวะ
มหูมองแซดกับมหูขึ้นอย่าง
เอ้า
พ่อไปมองแซดพี่จำได้ไหมที่หนูบอกเมื่อกี้
ชิบหายแล้ว
ช่วงนี้เศร้าสุดๆไปเลย
เศร้าสุดๆไปเลย
เจอแต่คนหำเคี้ยว
เจอแต่คนหำเคี้ยว มองแซดอะไรวะ ช่วงนี้
ช่วงนี้
เซ็งสุดๆไปเลย
เซ็งสุดไปเลย
เจอแต่คนหำเขี้ยว
เจอพอแต่คนหำเขี้ยว
เขี้ยว
เขี้ยว
เขี้ยวคอควายเขี้ยว
เขี้ยว
เซ็งสุดๆไปเลย กูไม่รู้อะไรนะ
กูอยากไปอยู่ตรงนั้นแทน
มาช่วงนี้เจอแต่ผู้ชายหำเคี้ยว เซ็งสุดๆไปเลย ตอบเลย
โอเคตอบแล้ว
มา
ผิดค่ะ
เฮ้ยมันไม่ผิดตรงไหนเหมือนได้เลยนะเนี่ย ไหนลองพูดภาษาอีสานเลย
ช่วงนี้พอได้คนหำเคี้ยว
แล้วอะไร
สุดๆไปเลย
นี่คือที่ได้มาใช่ไหม แล้วของจริงเป็นไง
ช่วงนี้หนูเศร้าสุดๆไปเลยพอได้คนหันเคี้ยว
คล้ายๆกัน
ในใจก็ว่ามันมีเฮาผู้เดียว
ลืม
แต่เหลียวเบิงในไปเบิงแชท
นี่เห็นไหม
มีเฮาเป็นโอ้ยมีเป็นสีพุนน่ะ
มีเป็นสิบพุนน่ะ
แป๊บนึงนะทำไมถึงกูแล้วหายไปหมดเลยนะ
มันยาวหนูบอกแล้วพี่เบลตั้งใจ
มันจะพี่ตั้งใจฟัง
เราหายอย่างรถไฟเปลี่ยนโบกี้หายไปเลย
ไม่ถูกหายไปแค่ประโยคเดียว แล้วประโยคท้ายผิดประโยคท้ายผิดมีผู้นายอันหนึ่ง
พี่เบลลืมอันนี้นี่
ที่เล่นเป็นทีมที่หายเนี่ย
พอเบิ่งไปมองแซดโอ้มีเป็นสิบพุนอ่ะ มีเป็นสิบพุนอ่ะ ยาวแยะ ไปหยิบอะไรมาก็ไม่รู้
ยาวอันนี้ยาวจริง พี่ต้องตั้งใจฟังดีๆ ห้ามแปลด้วย
อ่ะ
มื้อวานหนูพ้อไอ้ฟิวยืนอยู่ซื่อ
เมื่อวานหนู
ๆพ้อไอ้ฟิวยืนอยู่ซื่อ
เมื่อวานหนูมอ
ๆพ้อหนูพ้อไอ้ฟิวยืนอยู่ซื่อ
อ่ะเมื่อวานหนูพ้อไอ้ฟิวอยู่ซื่อ
ๆโอ้ยเขาก็สิคิดว่าเขาหล่อปานนั้น
ๆโอ้ยเขาก็คิดว่าเขาหล่อปานนั้น
แต่ก็อยากหล่อคือณเดชน์
แต่ก็อยากหล่อคือณเดชน์
เบิ่งขี้โพเอดเปดว่าแม่นพระสังกัจจาย
เบิ้งขี้โพเอ็ดเป็ดแม่นพระสังกัจจายใช่ไหมวันนั้นไปเจอไอ้ฟิวอัวหล่อ คิดว่าหล่อคิดว่าหล่อมากอะแต่เป็นอีสานนะ
หนูจะพยายามแปล
ไอ้เชี่ยนี่คำยากมาก
โอ้ย
ไอ้เป็ดเพชรโพดแมนพระสังกระจาย
แมนพระสังกัจจาย
ไอ้เป็ดเพชรโพดอะไรเนี่ยไอ้โพดเป็ดไอ้โพดเป็ดเอ็ดโพดอะไรสักอย่างเนี่ยเป็ดเอ็ดโพด
มันมีเป็ดเหรอ เหมือนเป็ดเป็ดบอ
I don't know
โอ้ย
แมนบ่เป็ดบ่เป็ดเพชรโพดบ่เป็ดเพชรโพดบ่เป็ดเพชรโพดแม่นพระสังกระจายอีหลีอีหลีอีหลี
เมื่อวาน
เมื่อวาน
อะไรนะ
เออเมื่อวาน
เมื่อวาน
ไปเจอไอ้ฟิว
ไปเจอไอ้ฟิว
คิดว่าเจ้าของหล่อคือณเดชน์เฮ็ดเอ็ดเป็ด เฮ็ดเอ็ดเป็ดละมั้งเฮ็ดเอ็ดเป็ด
เมื่อวาน
เมื่อวาน
ไปเจอไอ้ฟิว
คิดว่าเจ้าของหล่อคือณเดชน์
คิดว่าเจ้าของหล่อคือณเดชน์
แต่เฮ็ดเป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 ็ด
แต่แปด
เป็ดน้ำลายไหล
เป็ดเป็ด
เออแต่เฮ็ดเป็ดเป็ดคือพระสังกัจจาย
เมื่อวาน
เมื่อวานอีกแล้ว
ไปเจอไอ้ฟิว
ไปเจอไอ้ฟิว
คิดว่าเจ้าของนี่คือณเดชน์แต่เฮ็ดเต็ดเป็ด
อุ้ยเต็ดเป็ดคือหยังอีก
เขาก็บอกฮู้ว่าเฮ็ดเต็ดเป็ด
เต็ดเป็ด
คือภาษากัจจาย
ฮะ
คือภาษากระจาย
คือภาษากระจาย
yes
ไปเจอไอ้ฟิวเต็ดเป็ดคือหยัง
เอาณเดชน์ก่อน
เมื่อวานไปเจอไอ้ฟิวนึกว่าตัวเองเป็นณเดชน์แต่ทำเต็ดเป็ด
นี่ภาษาไทยทำเต็ดเป็ดเลยเนี่ย
มีคำตอบไหม
ถูกจริงๆถูก
โอเคอ่ะ
คำตอบคือ
เดี๋ยวรอ
รูปประโยคอีสานผิดแต่ความหมายถูกค่ะ
อยากฟังประโยคเต็ม
เอาฟังประโยคเต็มเลยค่ะ
ประโยคเต็มค่ะ
ถูกได้ไงวะ
มือว่านหนูไปผอยปิ้วยื่นอยู่ซื่อๆ
โอ้โห
ไอฟิว
โอ้ยเขาก็คิดว่าเขารอปะนันแต่ก็อยากรอขึ้นณเดชน์เบิ้งคีโพเอดเปดว่าแมงพระสังกระจายเบิ้งคีโพเอดเปดว่าแมงพระสังกระจาย
เห็นไหมคีโพเอ็ดเป็ดลองโอ้โหเนี่ยบอกง่ายหมดแล้วทีนี้
อยากสิบอกผู้ชายทุกคนที่ผ่านเขามา
อยากสิบอกผู้ชายทุกคนที่เข้ามา
อันนี้คือไฮไลท์แล้วนะ
โอเค
ตัวเซิ่งตัวใด อยากสิบอกผู้ชายทุกคนที่ผ่านเขามา ตัวเซิ่งตัวใด แต่อย่ามาตัวให้มีใจ เดี๋ยวมันสิเสียเชิงมวยไป
บอกผู้ชายที่เข้ามา
บอกผู้ชายที่เขามา
จะมาตั๋วนั้นตัวนี้อย่าตั๋วให้อะไรวะลืมว่ะลืมคำเฉยเลย
ผู้ชายที่เขามา
ประตัวให้
ที่สิมา
ตายใจ
ตัวนั้นตัวนี้ตัวให้ตายใจ
มันจะเสียเชิงมวย
มันจะเสียเชิงมวยหนูขอรอบหนึ่ง
อยากจะบอกผู้ชายทุกคนที่เข้ามา ที่เข้ามา อะไรวะ ตัวให้ตายใจสิมันจะเสียเซิงมวย
มันสิเสียเซิงมวย อยากสิบอกผู้ชายทุกคนที่เขามาสิมาตัวนั้นตัวนี้ ตัวให้ตายใจ มันสิเสียเซิงมวย
สิบอกผู้ชายทุกคน
อยากสิบอกผู้ชายทุกคน
อยากสิบอกผู้ชายทุกคน
ที่เขามา
ที่เข้ามาที่มาตัวนั่นตัวนี้
ตัวให้ตายใจ
ตัวให้ตายใจทำให้ตายใจ
ใช่ มันสิเสียเซิงมวย
ที่บอกผู้ชายทุกคนที่เข้ามาตัวนั้นตัวนี้คือผู้ชายทุกคนที่เข้ามามึงหลอกกูให้กูตายใจมึงเสียเชิงมวยโอเค
ได้แน่ๆอันนี้ได้แน่ๆ
โอ้ยสิอยากจะบอกผู้ชายทุกคนที่เข้ามา
อยากจะบอกผู้ชายทุกคนที่เข้ามา
ที่เข้ามาตัวนั่นตัวนี้
เข้ามาโกหกนั่นโกหกนี่
ให้คอยสิตายใจ
ลืมสารแล้วตอนนี้
คอยสิตายใจ
จะทำให้เชื่อใจ
มันสิเสียเชิงมวย มันสิเสียเชิงมวย
มันจะเสียเชิงมวย
โยเยเซอร์โอ้ย
แปลเลยได้ไหมอ่ะ
ว้าวแล้วก็ไป
อยากสิบอกผู้ชายทุกคนที่เขามา ที่เขามาเฮ็ดให้เชื่อใจ ฮะ มันสวยจำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยจำไม่ได้
พูดแปล
ผู้ชายทุกคนที่เข้ามา
เป็นผู้ชายที่เข้ามาโกหกนั่นโกหกนี่ ที่เข้ามาทำให้เชื่อใจ และทำให้ ตายใจ
เสียเชิงมวย
หนูจำไม่ได้
ปัญหาคือจำไม่ได้
ผิดค่ะ ให้หมดเฉลย
มด
อะไรอ่ะ
มดอ่านเฉลยนะ อยากสิบอกผู้ชายทุกคนที่ผ่านเขามา ตัวเซิงตัวใด
ตัวนั่นตัวนี้
แต่อย่ามาตัวให้มีใจเดี๋ยว
ตัวให้มีใจเดี๋ยวมันจะเสียเชิงมวย
อะไรมันขาดไป
พี่เบลลืม
ทำไมมันตัวนั่นตัวนี้
คำว่าตัวนั่นตัวนี้จำปั๊มเติบตัวสั้นตัวซี่ไม่ได้
พี่นะตัวนั่นตัวนี้ตัวเสื่องตัวสี
เออคงแค่จำคำไม่ได้อะ
มวย
แล้วคนละความหมายเลย
คำถามครับ อยากผ่าสมองออกมาว่ามันเท่ากับเราไหม มันหายไปไหนซีกนึงวะ
มาถึงข้อที่7แล้วนะคะ เนี่ย ก็ยาวอยู่นะ เอ็นไอไปนั่งเขาพ่อเหลียวไปเบิงในครัวอ่ะ keyword แล้วนะ ถ้วยงานวัดยังบ่หลาย ปั้นคนในใจเจ้าอุ้ยง่ายมากนะสั้นมากด้วย
ถ้วยงานวัด
ยังบ่หลายปั้นคนในใจเจ้า
ถ้วยงานวัดปานยังหลาย
อะไร
ถ้วย เบิ่ง หันไปมองในครัวเห็น
เห็นอายไปน้ำเขา
เห็นอ้ายเป็นน้ำเขา
พ่อเหลียวไปในครัว
พอเหลียวไปในครัว
ถ้วยงานวัดยังบ่หลาย
ถ้วยงานวัดยังบ่หลาย
ปั้นคนในใจเจ้า
หัวไม่ได้แล้วหัวลืมแล้วพอหันเบิงในครัว
พอหันเบิ่งในครัว
เห็นถ้วย มัน บ่หลายเข้าใจอ่ะ
กับบ่หลายสัมปานใจเจ้าเอาเมียมันหลด
ใจตัวเอง
หันไปเบิ่งถ้วยในวัด
หันไปเบิ้งถ้วยในวัด
มันกะบ่หลาย ซ้ำใจเจ้า
แค่นี้เหรอ คุยใครเนี่ย
Hello, motherfucker.
หันไปเบิ้งถ้วยในวัด
หันไปเบิ่งถ้วยในวัด
มันก็บ่หลายซ้ำใจเจ้า
มันก็บ่หลายซ้ำใจเจ้า
มีแค่นี้
มีแค่นี้
ไม่ต้องมีแค่นี้ไม่ต้องพูดให้ฟังเลยมันมีแค่บ่หลายซ้ำใจเจ้าจบ
หันไปเบิ่งถ้วยในวัด มันก็บ่หลายซ้ำใจเจ้า หันไปดูถ้วยในวัด มันก็ไม่เยอะเท่าใจเธอ
ปีนิ่งได้
ถูกค่ะ
โอ้ย
ประโยคเพี้ยนไปเยอะมาก เดี๋ยวให้มดเฉลย
อ่ะเฉลยนะ เห็นอายไปนำเขา
อันนี้ไม่รู้
พ่อเหลียวไปในครัวถ้วยงานวัดยังบ่หลายป้านคนในใจเจ้า
ใครก็สงสัย
ว่า
ยังอื่นใครไปใส่เหลือแต่ว่า
เหลือแต่ถ้วยกับ
ก็มีแต่ถ้วยกับว่า
แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อวัดใจ
迫る初夏恐怖の軍団。
เห็นอีออม และ
เห็นอีออม
และก็สงสาร
โอ้โหเห็นอีออมแล้วก็สงสาร
ซ้ำใจย้อนเขาไปนั่งผู้ใหม่
ซ้ำใจย้อนเขาไปนำผู้ไม่
ยังว่าล่ะ
คนไหนบอกสั้นไง ยังว่าแหละเอ้ยยังว่าล่ะ
อ่ะ keyword แล้วนะ
อ้าเพิ่ง keyword นี่เหรอโอ้กูไปจำเหี้ยอะไรมาเนี่ย
เทิงหักเทิงแพง คนมีแห้งมันบ่แมนเขา
เทิงหักเทิงแพง คนมีแหง
มันแมนเขา
เทิงหักเทิงแพง คนมีแหง
มันแมนเขา
มันแม่นเขา
ออมออมใด
อีออม
ออม
ก็สงสาร เขา keyword เลยได้ไหม ไปรักเขา เทิงหักเทิงแพง คนมีแห้ง
คนมีแห้ง
อะไรแม่นเขาวะ
คนมีแห้งกับแมนเขา
ก็แม่นเขา
เดี๋ยว
สงสารน่ะแต่เอาหัวใหม่ สงสารอีออม
อ่ะโอเคอีออม
ไปฮักเขา
ไปฮักเขาเทิงฮักเทิงแพงคนละแวงคนมีแห้งกับแมนเขา
เออ
เอ้ยพี่ปี
ต้อยเต้ยก็ทางมันตั้งแต่แรกก็จบ
สงสารอีออม
สงสารอีออม
ไปฮักเขา
ไปหาเขา
เทิงฮักเทิงแพง
ฮะ
คนละแวงคนเทิงฮักเทิงแพง
เทิงหักเทิงแพง
คนมีแห้ง
คนมีแห้ง
กับแมนเขา
ก็แม่นเขา
แมน
สงสารอีออม
เดี๋ยวเอามายังไม่ได้ทำฟังเลยพร้อมละ
สงสารตัวเองแล้วตอนนี้ สงสารอีออม
สงสาร
อีออม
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 ไปฮักเขา
ไปหาเขา
เทิงหักเทิงแพง
ถึงหักถึงแพง
ชิบหายแล้วลืมอ้าวลืมเฉย
พี่นานหนูจะลืมแล้ว
เทิงหักเทิงหักเทิงหักเทิงแพง
ไม่ได้
เชี่ยอะไรวะที่ไปฮักเขาสักอย่างไอ้เหี้ยลืมเองชิบหายลืมเอง
keyword เลยพี่ปีลืม
เหี้ย
สงสารไอออม
บอกกล้วยยังยาก
ที่ไปหาที่ไปหาเขาทั้งหักทั้งแพง สงสารออมที่ไปรักเขาทั้งรักทั้งหลง
เกือบถูกค่ะ
อยากรู้ไหมมันคืออะไร
ขาดไปประโยคเดียว
เอากล้องเข้าหน้าเลย
เออ ไป
ผิดที่ไผเว้า
ฟังเฉลย เห็นอีออมแล้วก็สงสาร
เห็นอีออมแล้วก็สงสาร
ซ้ำใจย้อนเขาไปนำผู้ใหม่
อันนี้ไม่เป็นไร
ยังว่าล่ะเทิงฮักเทิงแพง คนมีแฮงมันแม่นเขา
ทั้งรักทั้งหวง
พี่ลืมคนมีแฮง
คนมีแฮง
แม่นเขา
ค่อยเข้าใจค่อยเป็นเขมร
โอ้ยมึงงึดหลาย8 ข้อได้2 ข้อยังวะภาษาตอนนี้ก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้
เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะนะ
วอ
แค่นี้บอกก็บ่ได้นี่ไง
รู้ได้ไงไอ้นี่ว่าไม่ได้
เออ
สองคน
บ่มีความสามารถเลย
ว่าวให้เบิงเอาบอ
เอาบอกที่ล่ะ
อย่าไปว่าให้เขารู้เลยไอ้นี่ก็อย่าไปท้าทายตรงเด็ก
เพราะฉะนั้น
อะไร
บ่ต้องมาเขาแกล้ง
ไม่ต้องมาเข้าใจไม่ได้เพราะเราเป็นคนนิวยอร์กเย่
บ่เล่นน้
เวกันเอาเวกัน
ำบ่เล่นน้ำบ่ต้องมาบอกบ่ต้องมาบอกบ่เล่น
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
บ่เล่นน้ำ
ไหนบอกว่าพวกเจ้าเป็นคนอีสานไอ้ที่กูก็เหม็น
คนอีสานหาบอก
ไม่ใช่ เออ
อะไรไม่ใช่
อะไร
ไม่เมียนเมียนเมียนเต็มเมียนเต็ม
เมียนเต็มจะได้คือไงกระเด้ากระเด้าก
ระดาษกระดาษ
ไปไปก็ไปเลย
โมแมนก็เราเป็นคนนิวยอร์กก็เราพูดฝรั่งก็ได้
กระเด้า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 
อ่ะมึงอยู่กันไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าจะฝึกแล้วมาพูดใหม่ปิดไปเลยสามคนมา
ไปเอาเลย
ถ้ามาคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเดอบวมนั่นเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า
ทำไมซุ่มเจ้าเครียดอ่ะดูเครียด
ที่โพเฮ็ดเอ็ดเปดอยู่นะ